นี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยืนข้างๆปลาตองดิ เดี๋ยวเอามายืนข้างๆเดี๋ยวมาเพื่อเบิกกล้องพี่
ได้แหละ
ไม่มันระยำเกินไงคนไทย สติไม่ดีคนนั้นน่ะ เด็กแค่นี้ยังมาขอเขา ใช่ไหม เนี่ย
ผู้น้อยนี่บ่
ไม่ผู้ชายคนนั้นคงสติแกไม่ดี
ที่จะว่ามาคอนะคอผู้นี้ผู้น้อยนี่
น่น้องยังก่อซื้อยังอีนาง
นี่เนาะ
น้องเมย์ คนไหนได้น้องยัง น้องโหลดกันน้องเมย์อันนี้ได้น้องยังซะ เดี๋ยวเอาโลดเสื้อผ้านะ
กล้วยเนาะ กล้วยกล้วย
ปาโทจากโคมกัน โอ้
มีอีกวันนี้พี่น้อง งาเป็นคักแท้
ปาโท
ชุดเลยเด้ สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กำลังเดินทางพี่น้องเลยตอนนี้ก็อยู่เซโปนเนาะ กำลังเดินทาง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง ปองปาย เบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสุมองสุบอน FC บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวเนาะนอกพื้นที่ นอกต่างเมืองมาเที่ยวต่างเมือง แต่ว่าอยู่ในแขวงเดียวกันนี่แหละแต่ว่าต่างเมืองซื่อๆ เนาะมาเที่ยว
เมืองอย่างนั้นนี่
มาเที่ยวมาทำบุญพี่น้องเอ้ยเนาะทำบุญมาเที่ยว ทำงานไปนำ ก็สั่นเนาะมาเป็นสะพานบุญ ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เช่นเก่าเช่นเคยเนาะแต่มามื้อนี้ก็ ทีมงานหลายคนพี่น้องเอ้ยเต็มหลังกระบะอยู่คุณ
เต็มหลัง
นำทางโดย ปาตองลพบุรี นำทางนำหน้าทีมงานโดยปาตองลพบุรีพี่น้อง
หัวหน้า
หัวหน้าใหญ่
หัวหน้าใหญ่ วันนี้จะพาพี่น้องมา
ปาตอง เนาะแล้วก็มีทีมงาน
บ้านนั้นก็
บ้านอาดอนเนาะที่ว่าหมออยู่เป็นยูทูบเบอร์ท่านนี่แหละรุ่นน้องนะครับดิ
เอาก็เลยว่าสิว่าคนก็สิว่าบ้านมาบ้านอันนี้นะ ฮอดแล้วเดี๋ยวเขาขอเลย เวิร์นคูนบ่
วังคูน
วังคูน บ้านวังคูนฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หาวงจรแมวเขาซิบใส่ เอามาแล้วมันใส่บาทมันต่ำเนาะบ่เห็นภูเขาเนาะ อยู่เทิงพอเห็นงามงาม บ้านเขาเจ้า เป็นตะอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เขาว่าไง หมาตัวใหญ่เป็นตะยานแต่หมาตัวนี้ เพิ่งว่าแต่มันสีนั่น มาฮอดเรียบร้อย โอ้ หัวหน้าใหญ่เฮา
รู้จักชื่อกะ ถามชื่อเพิ่นติ เสียงเพลงนะบ่ยันติดลิขสิทธิ์บ่
โอ้โอ้โอ้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย บ้านวังคูน
เอ้า วังคูนบอกเขาว่าเวินคูนเลย
บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนเนาะ หน้าดำกำเครียด มาเฮ็ดโรงเรียนกับเจ้าหนาเนาะโอ้โหสุดยอดเลย มาเบิ่งโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเบิ่งโรงเรียนก่อนเนาะ สบายดี โดยสบายดีสบายดี รู้จักสบายดีจ้ะกินบ่ขนมกินบ่ อิหยังอันนี้โรงเรียนบ่ อ้าว
เออเขาถอนโต๊ะ
โรงเรียนเนาะว่าแม่นคอกงัวบ่แม่นแน่เนาะโรงเรียนอันนี้ เบิ่งบ่ครับ ได้เรียนอยู่อันนี้ หึ แม่นเว้าให้เขาพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็ดี ใส่จนแหล่ ใส่จนแหล่อิ่มๆเนาะเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาก็เป็นแนวนี้อันนี้คือเว้าความจริงเนาะ มีแต่เหือแต่ไข้และจักได้ซักกันหรือบ่บางหำเสื้อนี้ได้ซักอยู่บ่หำได้ไปซักอยู่บ่จักมื้อจังซักเทื่อหนึ่งบางหำ
เทื่อหนึ่ง
จักมื้อจังซักเทื่อหนึ่ง
เทื่อหนึ่ง
เทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งซักจักเทื่อ7 มื้อซักจักเทื่อนี่
7 มื้อ
แม่นซักจักเทื่อ เฮ้ยบ่เข้าใจ โรงเรียนพี่ตอง เนื้อโรงเรียน พี่ตองงงเลยมาเจอโรงเรียน <laughs> ผู้ทางหน้าก็มีเนาะ
สบายดีสบายดี
เล็กน้อยลาย
บ่าวเบิ่งสบายดี
ฮะ
สบายดีเอ้านมมือนมมือสบายดีเด้อหมดทุกคน สบายดีชื่อหยังล่ะ ชื่อวิไลบ่ โอ้ชื่อวิไลเนาะ เบิ่งเด็กน้อยหลายเด้
ตัวขนมมาพอแล้ว
โอ้ทรงผมหักแท้หมอนี่ป๊าดตัวไผตัดผมให้ ฮะ อ๋อ เปิดเปิดเปิด เด้ๆน่ะ คนน่ะ แม่นบ่ มาพี่อีนางน่ะ สายผู้บ่าวมาขอแล้วบ่
สาวนี่บ่
แม่น ยังแล้วบ่นี่เด้นี่เพิ่นมานี่เพิ่นสิมาขอนี่
ที่ว่าอายุ12
ใช่นี่ไง เนี่ยปลาเขาจะมาขอเนี่ย
นี่แหละคนนี้แหละ
<laughs> โอ้ทาแป้งโอ้หน้าขาวโคกอ่ะสบายดีนาง เอ้าสบายดี เป็นผู้สาวเลยบัดนี้
บ่าวไทยจะมาขอ คนไทยคนนั้นสติไม่ดี
น้องลาวผู้หนึ่ง
ເອົານອກຢູ່ບໍ່? ຄົນນີ້ເປັນເອື້ອຍບໍ່?
ຄົນນີ້ເປັນເອື້ອຍ.
ເອີ
ເຈົ້າຕ້ອງໄປສຳພາດອີກຕ່າງຫາກ.
ອໍ
คนไทยคนนั้นสติไม่ดี
ຫື?
ເສື້ອຜ້ານີ້ເລີຍນະ ເອົາໄປໄວ້
ເສື້ອຜ້ານີ້ ຈັກແນວໃດເນາະບາດນີ້ ແນວໃດເສື້ອຜ້າເຮົາ?
ຮະ?
ເສື້ອຜ້ານະ
ແຈກໂລດແຫຼະ.
ແຈກໃນໃສ? ໄປແຈກຢູ່ໃສນີ້?
ນີ້ໂລດແຫຼະ.
ບໍ່?
ເອີ
ເອີ ເອົາ ໂຕຜູ້ເວົ້າກັນຮູ້ເລື່ອງຫັ້ນນະ ຈັບກັນນີ້.
เราถอยรถทางนี้สิ มันได้เย็นๆ หน่อย
ฮะ?
ตากแดด
แม่จะเอาลงมาข้างล่าง
แล้วเสื่อไม่มีเหรอ
ເອົາລົງໄປເລີຍເນາະ.
ຂໍສາດຂາດເພິ່ນມາປູໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໜ້າເພິ່ນເຈຍບໍ່? ໜ້າເພິ່ນສາດບໍ່? ເປຍ
ໜ້າເພິ່ນເຈຍ ໜ້າເພິ່ນເຈຍ.
ແຈ່ວ ແຈ່ວ ນີ້ຊື່ແຈ່ວ
ເອີ ຄົນນີ້ສົງໄສແບບ ຍັງເປັນອັນແມ່ລູກອ່ອນຢູ່ເຈົ້ານີ້ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ລູກເຈົ້າ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ແລ້ວລູກຈັກຄົນແຫຼະ?
ຜູ້ດຽວນີ້ແລ້ວ.
ຜົວເດ້ຊະ?
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ໂອ້ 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 ຢືນຂ້າງໆ ປ້າຕອງດິ. ດຽວໆ ເອົາມາ ຢືນຂ້າງໆ ດຽວມາເພື່ອເບິ່ງກ້ອງພີ້. ເອີ
ໄດ້ແຫຼະ.
ไม่ มันระยำเกินไงคนไทย
ເອີ
สติไม่ดีคนนั้นน่ะ เด็กแค่นี้ยังมาขอเขา ใช่ไหม เนี่ย
ຜູ້ນ້ອຍນີ້ບໍ່?
ไม่ ผู้ชายคนนั้นคงสติแกไม่ดี
ທີ່ຈະວ່າມາຂໍນະ ຂໍຜູ້ນີ້ຜູ້ນ້ອຍນີ້.
ແມ່ນ ນ້ອງຫຍັງເກາະ ຊື່ຫຍັງອີນາງ?
ນ້ອງນີ້ເນາະ
ນ້ອງເມ.
ນ້ອງເມ. ຄົນນັ້ນເດ້ ນ້ອງຫຍັງ? ນ້ອງລົດກັບນ້ອງເມ. ອັນນີ້ເດ້ນ້ອງຫຍັງຊະ?
11 ປີ.
11 ປີ ນະ ຫາກ 11 ປີເນາະ ຍັງບໍ່ຮອດ 12 13 ປີຊ້ຳ.
นี่
11 ປີ ຜູ້ບ່າວໄທຊິມາຂໍເນາະ ແມ່ນບໍ່?
คนไทยคนนี้ โอ้ คงจะประสาทไม่ดี เชื่อผม
ນ້ອງເພິ່ນຍັງນ້ອຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກ 11 ປີເນາະ ແຕ່ວ່າມີໜຸ່ມໄທ
มาขอ
ใช่ ใช่
ເພິ່ນເວົ້າໃນ
นี่ผมพูดเรื่องจริงนะ เด็กขนาดนี้
ครับ
คนไทยยังมาขอ ไม่ใช่
ໃຊ່ ວັນນີ້ໄດ້ມີໂອກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ມາແຈກຂອງແລ້ວກໍເສື້ອຜ້າເນາະ ເລັກໆນ້ອຍໆແຫຼະ ຢູ່ບ້ານນ້ອງ น้องเม
ที่คนไทยจะมาขอนะ
คนนี้นะ
เออ มันทุเรศเกิน
ใช่ใช่
ประสาทไม่ดี
อายุจักปีแล้วเจ้าฮะ
ใช่
อายุ 19.
19 ปี
จ้า.
โอ้ เฮาก็มีลูกผู้หนึ่งเนาะ อ๋อ
กินข้าวเด้อ.
โดย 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 กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับ
แม่นน้องว่าที่คนไทย
อ๋อ หน้าตาดีเด้อเจ้านี่
กินบ่ขนมน่ะ ยกมือลง
โอ้ มีแต่ผู้อยากขนม มีแต่ผู้อยากขนม แต่สิพอบ่ได้ขนม
เขาเห็นในคลิปแล้วอยากมาขอบ่ แล้วน้องชื่อหยังล่ะ?
แม่ใหม่จักหน่อยนี่ นางเมฆ เมฆหรือเม
เม
นี่ เด้ ป้าเพิ่นสิมาขอนี่ สิไปอยู่นำบ่?
ບໍ່.
ป้ามาแต่ไทยคือกัน อันนี้ก็ดี เอื้อยกับน้อง ลื่นกันจักปี อันนี้เอื้อยจักปี
14.
14 น้อง 12. อ๋อ
11 ปี.
11 กับ 14 โดย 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 ปาดโต อ่ะ อ้ายขอคืน
นั่งลง
ปาดโต พี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้อง ความสุขของเด็กน้อยไทบ้านก็คือได้กินขนมพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้กิน
แม่นบ่? จักหน่อย จักหน่อยได้กินเนาะ จักหน่อย
ยังบ่ทันได้กิน
จักหน่อยสิเอาขนมมาแจกให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เบิ่ง สิพออยู่บ่?
พออยู่บ่ขนมเฮาน่ะ?
ใช่แล้วน้องคนนั้นน่ะ ใช่แหละ มาพี้ มาพี้ล่ะ มาพี้
เอ้า ไปนั่งขอขนมนำเพิ่น โอ้ย
นี่ คนนี้ 13 ปี
ไผ?
นี่ผู้น้อยๆ อันนี้นะ
คนใดแหละ?
ผู้พิการนะ บ่พิการนะน้องมัน 13 ปี ครับ
มีคนถ่ายหรือยังน้อง? มีคนถ่ายเราหรือยัง? คนนี้นะ เขาเคยถ่ายแล้วบ่?
มีคนถ่ายคลิปอยู่บ่อีนาง?
บ่รู้จัก.
คนในบ้าน
บ่มีไผเคยมาถ่ายเราบ่?
อายุ 13 ปี หึ พอบ่? เลือกเอาโลดเสื้อผ้านะ
กล้วยเนาะ กล้วย กล้วย
ปาดโธ่ อยากโคมกัน โอ้
มีอีกบัดนี้พี่น้อง ยากกันคักแท้
ปาดโธ่
แจกซ้ำ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຈກຊ້ຳ.
ໂອ້ຍ ຄ່ອຍເອົາ ຄ່ອຍເອົາ ຢ່າຜິດກັນ.
ຫາກະເອົາເຄື່ອງລົງມາແຕ່ລົດນີ້.
ໂອ້ຍ ແບບມັນບໍ່ມີແບບເສື້ອຜ້າເດັກນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ແມ່ນໆ ເບິດຄຳຊິເວົ້າ.
ມັນບໍ່ຄັກ
ບໍ່ຕິ.
ທຳມະດາຕ້ອງເອົາຜູ້ລະສອງຜືນ ຜືນໜຶ່ງແຈກໃຫ້ເຂົາໂລດ. ນີ້ນະ ຄຸມໆກັນຢູ່. ອ້າວ
ເອົານະແມ່ນ້ອງ
ນັ່ງໃສ່ນ້ອງອະ.
ເຫັນຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງເຈົ້າວ່າເຕັງກັນບໍ່ຈັກຫາ.
ເຕັງກັນເຈັບຍ້ອນໄດ໋.
ໂອ້ ເຮົາເວົ້າຄຳດຽວເທົ່ານັ້ນ ບາງຄຳນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປຊ້ຳ ເວົ້າເນາະ ບໍ່ເຂົ້າໃຈຊ້ຳພາສາລຸງເວົ້ານີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍຫັ້ນນະ ຄັນຊິມາແຈກຂອງເຂົານີ້ຕ້ອງມີພຽບພ້ອມນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນຂະຕົ້ມຂະໜົມ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພ ເພາະວ່າຄົນເປັນໝູ່ບ້ານເນາະ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແທ້ນະ.
ເຄີຍໄດ້ຍິນສຽງໄຫ້ນຳ. ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້.
ผมเตรียมไว้แล้ว มานี่ ผมเตรียมไว้แล้ว
13 ປີແລ້ວນະ.
ผมเตรียมของไว้แล้ว เดี๋ยวเงินให้เขาด้วย
ເນຍ ຄົນນັ້ນ 13 ປີນະ.
เอาขนมด้วย
ນ້ອງນະ 13 ປີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄົນແບບເສຍ ເຂົາຮຽກວ່າເສຍອົງຄະ.
ได้แล้วเดินออกนี่เลยนะ
ນົບເອົາ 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 ເອີ ນົບມືເອົາ ນົບມືເອົາ ນົບມືເອົາ.
ได้แล้วไปนู้นเลย
ໄປໄດ້ລະຍ່າງອອກ ນົບມືເອົາ.
เดินออกไปนู้นเลย
ນົບມືເອົາ ນົບມືເອົາ ໄປໄດ້ລະຍ່າງອອກ. ຄວາມສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມສຸກຂອງເດັກນ້ອຍເນາະ. ກໍບໍ່ແຕກຕ່າງຫຍັງກັບແບບເຮົາແຕ່ຍັງນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າໃຜບໍ່ເຄີຍຜ່ານຈຸດນີ້ກໍຊິບໍ່ຮູ້ດອກເນາະ. ບໍ່ເຄີຍພໍ້ເດ້ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນຄວາມລຳບາກຫັ້ນນະ. ງົວກໍພໍງົວບໍ່ໄດ້ ວ່າງົວຢ່າເອົາ ເອົາ ເປັນຫຍັງອັນນີ້ ເອົາໄໝ ເອົານ້ອງແດ່ ໃສ່ເອື້ອຍເດ້ ເອື້ອຍອ້າຍຢູ່ໃສ ເອົານ້ອງ. ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ <coughs> ຕຳກັນຊະບໍ່? ພໍຢູ່ນີ້ ເສັດບາດນີ້.
ຜູ້ລະຫໍ່. ໝົດແລ້ວ.
ນີ້ໆ ອີນາງນີ້ມາ ແລ່ນມານີ້ເດ້ນີ້. ໃຜໄດ້ ໃຜບໍ່ໄດ້ ບາດນີ້ໃຜໄດ້ກໍຍ່າງອອກ. ໃສ ອີນາງນີ້ບໍ່ທັນໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ມີ.
ວ່າຫ້າມນີ້ສອງຄົນນີ້ບໍ່ທັນໄດ້.
ໄດ້ລະມັ້ງ ຈັບໄດ້.
ໂອ້ <laughs> ໄດ້ຍັງຢູ່ບໍ່? ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເສື້ອຜ້າ? ບໍ່ໄດ້ນຳເຂົາຊ້ຳ. ໂອ້ ໄມ່ທົ່ວເຖິງ. ຄັນແບບຕໍ່ຂະໜົມທີ່ເຮົາເອົາມາແຫ້ງບໍ່ພໍຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານສີ່ສົບເນາະ. ມີປ້າຕອງເພິ່ນມາຊື້ເພີ່ມອີກໄດ້ຈັ່ງໃດ ຄູ່ກັນຫັ້ນນະ ທົ່ວໜ້າທົ່ວຕາແບບນີ້. ພໍໄດ້ຂະໜົມແລ້ວເຂົາກໍແຍກຍ້າຍອະໄລແຕກເມືອເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ.
ຍາຍ ຍາຍນັ້ນລາວໃຫ້
ຮະ?
ຊິແຈກກັນວ່າຊັ້ນ.
ຫຍັງເກາະ?
ໃຫ້ຜູ້ລະໂຕສອງໂຕ ມາເຮັດແບບນີ້.
ໃຜ?
ແລ້ວລາວອຸ້ມລົງມາເລີຍ ແລ້ວເຮົາໄປຈູເອົາເຈົ້າ.
ເອົາ ໃຜຊິຮູ້ເນາະ.
ເຮັດມາດິໄປຫາໄປ.
<laughs> ໃຜຊິຮູ້ເນາະ ເນາະ. ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍນີ້? ຜູ້ຍິງໃນເບື້ອງໜ້ານີ້ເນາະ ບໍ່? ໃຊ່ ໃຊ່.
ດູຖ່າຍ ຖ່າຍສົດມັນ
ຍ່າງດູ ລຸກຢືນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ອໍ ລຸກຢືນບໍ່ໄດ້.